โอ เจลักษมีมาตา ไม่เจลักษมีมาตา อ่อนวอนขอพลังพรอำนาจ และเทวีมหาลักษมี เทวีแห่งทรัพย์สินเงินตรา เชิญองค์เทวประธานนะจ๊ะครับ ลูกวิงวอนขอพรแม่จ้า ลักษมีมารดา วันทาเชิญอย่างที่เคย โอ้แม่จ้า เชิญมาไม่อาชาเลยกราบประนมวอนจงเฉลย เอื้อนเอ่ยวาจา เจ้าของรถ8561 7290 1758 9163 9629 ช่วยขยับรถด้วยนะครับขอบพระคุณครับ ลูกกราบวอนเชิญร้องเชิญองค์แม่จ้า พลักษมีมารดา เชิญมาสู่การพิธี เสียงมอฟิล์มเรือนพระยาอัญเชิญราณี ลงมา สู่พิธี บัดนี้แม่จงเมตตา แม่จ้า มหาลักษมีเทวีแห่งโภคทรัพย์ หากแม่จะหนีไปชิมพลีลูกจะตามโดยมีวัน ขันครามจะติดตามบูชาแม่เรื่อยไป หากแม่ลงมาประทับกายา เวลาใด ลูกจะขอตั้งใจ ร้องเพลงถวายด้วยใจทวิน นรกสวรรค์ นิพพานไม่ปรารถนา หวังเพียงแม่มา ประทานพรอย่างเช่นเคย โอว่าแม่จ้า มารดาไม่อาจช้าเลยกราบประนมวอนแม่จงเฉลย เอ่ย พระวรกาย มหาลักษมีสุพรรณบุรี มหาลักษมีหันคา มหาลักษมีราชพร้าว วีระลักษมีชุมพร เจ ลักษมีมาตา มายเจลักษมีมาตาเยโฮ เจ้าของรถนะครับ 8561 7290 1758 9163 9692 ช่วยขยับรถด้วยนะครับเนื่องจาก คนงานนะฮะจะออกจากแคมป์นะครับ ลูกวิงวอนขอพรพระแม่ ดังกระแส วจีวาจา ร้องทูลเชิญสรรเสริญพระมารดาลักษมีมารดาเทวีประทานพรกราบทูลเชิญสรรเสริญพระแม่เจ้า ลูกกราบเท้า แม่เจ้า รายลำอำนวยพรวิงวอนแม่จงเมตตาลักษมีแห่งเงินตราประทานพระพรชัย โอมลักษมีมารดาแม่ชูช่วย แม่อำนวยอวยพรเถิดนาเสียงหมอฟิล์มบรรไรเรือนพระยา มีใจศรัทธาบูชาองค์ราณีขอพรเทวีบารมีแม่ลำเลิศ แม่จงมาเปิด เงินทองเถิดนาให้เงินไหลกองให้ทองไหลมาทรัพย์สินเงินตรามาไม่ขาดสายเลย แม่ทรงสง่าลาวันแม่ลำเลิศหันท่าผู้ประเสริฐเชิญเถิดแม่จ๋า สุพรรณบุรีพระเทวีแม่เมตตาลาดเท้าบูชาองค์มหาราณีวีระลักษมีชุมพรแม่ท่าน เชิญจากสวรรค์ไล่ลำลีลา นาตยกรรมแห่งทรัพย์สินเงินตราโปรดประทานสู่การงานพิธี พระมารดาเสด็จแล้ว เปิดมณฑลสถานพระพิธีการ ให้องค์เทวประธานจงร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี เริกงามยามดีดินที่ราชาเริก เทวีประเสริฐได้เลิกแล้วแม่จ๋า ลงประทับประทานพรมา ลูกบูชาองค์มหาราณี พรเทวีลักษมีเทวีโชคปลดทุกโศกอวยโชคอวยชัยไม่ว่าเจ้าภาพประสงค์สิ่งใด ขอจงได้ดังใจจินตนา วอนวอนวอนขอพระพรองค์พระแม่ ดังกระแส วจีวาจา แม่ลักษมีเทวีแม่ จ้า ทรงโปรดประทานทรัพย์สินเงินตรา ให้มากล้น พูนทวี เจ ลักษมีมาตามายเจ ลักษมีมาตาเยโฮ ครับเจ้าของรถนะครับ5กไก่พสำเภา8561 9พสำเภาสอเสือ7290บอใบไม้ทอทหาร1758 6กไก่พอพาน9163 2ขอไข่นอหนู9629รบกวนนะครับช่วยขยับรถสักนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากคนงานจะออกจากแคมป์นะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับและในช่วงนี้จะได้ขอบารมีท้าวเทพกษัตริย์ศรีสุโธ